ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรากลับมาพบกับช่องนี้กันอีกแล้วค่ะ และในวันนี้นะคะ เราไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เรามากับ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยเฉลยนะคะ แต่ทุกคนน่าจะเดากันได้ว่าเรามากับใครนะคะ ในวันนี้นะคะ ทุกคนสิ่งที่แปลกและแตกต่างนะคะ เราไม่ได้มาทำอาหารกินค่ะ แต่ว่าเราจะมาสั่งอาหารกินจากแอปใหม่ค่ะทุกคนที่ชื่อว่า 1112 Delivery ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาลองสั่งกัน เพราะว่าเขาสั่งได้ทั้งแอป แล้วก็สั่งได้ทางเว็บไซต์เลย เพราะฉะนั้นเราจะมาลองสั่งในเว็บไซต์ของเขาดูนะทุกคน ว่าเราจะกินอะไรบ้าง และในวันนี้เราตั้งใจไว้ว่าถ้าสั่งมาเยอะเราจะแบ่งพี่ๆยามกินด้วย
ก็คือถ้าสั่งเยอะไปก็คือไม่ต้องตกใจว่าเราจะกินหมดหรือไม่หมดนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสั่งกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ของเขาก่อนนะคะ หรือว่าจะเข้าไปในแอปของเขาก็ได้ลองโหลดแอปพลิเคชันมานะคะทุกคน นี่คือเราได้ทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ
A few moments later.
จากที่เราได้นำเสนอแอปแอปหนึ่งไป แล้ววันนี้เราเพลินมือไปหน่อย เพราะว่าสั่งขนาดนี้มีส่วนลดเยอะมาก
ตอนที่เราสั่งเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเยอะขนาดนี้ แต่พอเราได้มาทุกคนมันเยอะมาก
ทั้งหมดนี้ในราคาไม่เกิน 2,700 นะคะทุกคน ประมาณไม่เกิน 3,000 อ่ะชัวร์ๆนั่นแหละทุกคน คือมันเยอะมากๆ จนเราคิดกันว่าเราไม่ควรกินหมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขอ
แบ่งส่วนที่เราจะทานแล้วก็แบ่งไปให้พี่ๆยามข้างล่างแล้วก็พี่ๆยามที่อยู่ที่บ้านลุงน้อยนะทุกคนแล้วก็บ้านโบด้วยทั้งหมด3ที่นะทุกคนให้เขาได้ทานกันด้วย
ส่วนใหญ่อะคือเราเคยทานแล้วทุกคนที่ร้านก็คืออร่อยทุกอย่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอเก็บแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้พูดเลย
<laughs> รู้สึกไงคะวันนี้
ตื่นเต้นว่ะ
ตั้งแต่ทำรายการมาครั้งนี้ยิ่งใหญ่ไหม
อลังการงานสร้าง
มันอลังการขึ้นเรื่อยๆยังฮะ
เอายังเนี่ย
ทุกคนรู้ป่ะเราออกไปเยอะมากนะ แต่ไม่ยุบเลย กินเลย
ข้าวคั่วเหรอ
ไม่ใช่ข้าวคั่วนี่แอลมอนด์เริ่มเลย
มะยมเนี่ยมะยมโบมะยมเนี่ย
มายมที่ไหนล่ะ อันนี้เชอร์รี่เอาไว้กินกับเซเว่นเซ่นลุงน้อย ทุกคนโบจะบอกว่าที่เราสามารถสั่งได้เยอะขนาดนี้ เพราะว่าเราได้โค้ดส่วนลดจากแอป 1112 นะ แล้วก็จะบอกว่าโค้ดเขาลดเยอะมากสมาชิกใหม่นะทุกคนลดได้ 100 บาทสูงสุดนะ แล้วก็สมาชิกเก่าลดได้สูงสุด 80 บาท เพราะฉะนั้นโบจะแจกโค้ดเลยค่ะ นี่ ตรงนี้ลุงน้อยทำอย่างนี้ ตรงนี้ก็คือเอาไปใช้ได้เลย
ถ้าเกิดว่าสมาชิกใหม่อย่างสมมติบอนชอนอย่างนี้ที่สั่งมาประมาณสมมติ500กว่าบาทลดไปเหลือ400กว่าบาทเองก็คือคุ้มมาก
แล้วก็จะบอกว่าสะดวกอะทุกคนไม่ต้องออกไปข้างนอก เราสามารถสั่งอะไรมาทานก็ได้ที่บ้านคือดีมากแล้วก็คุ้มมากเลิศมากเลยค่ะทุกคน
คุ้มมากค่ะ
เยอะมากเลยทุกคน อันนี้มีหลายร้านมากเลยนะ Sizzler Bonchon Burger King S&P พิซซ่าคอมพานีอุ้ยเยอะมาก Swensen's Dairy Queen BreadTalk แล้วก็มีเป็น The Coffee Club Thailand นะทุกคน
ขาดอย่างเดียวผัดปลาไหล
ลุงน้อย
อืม
อันนี้คือเคล็ดลับในการกินปีกไก่นะทำแบบนี้แล้วก็รูดเขาลงไปอย่างนี้ อย่างนี้นะ ทำได้เปล่า
นี่ก็กินเบาๆกันดีกว่าโบเบาๆกัน
ขนมปังเบาตรงไหน เหมือนไปกินที่ร้าน
แกงส้มมะรุม
เขาเรียกว่าซุปกิมจิ
เรียกไม่ถูกก็กินวะ
มื้อนี้ขอใช้มือนะทุกคน
โบอันนี้อร่อยป่ะ มือเลยเพื่อนๆ
กินเนื้อสัตว์เยอะแล้วนะฮะต้องตำด้วยผักห่อนะฮะ อร่อย อันนี้เป็นพิซซ่าแบบใหม่นะทุกคนเป็นขอบเบอร์เกอร์นะฮะ ไป ไม่ขำอะไร
ตายแน่วันนี้
อันนี้เป็นปีกไก่ของ The Pizza Company
น้ำหนักขึ้นแล้วเนี่ย
นี่คือข้าวเช้าของเรานะทุกคน
อืม อันนี้จิ้มนี่ได้ไหม
รู้ป่ะไม่ได้กินไก่ของพิซซ่า The Pizza Company นานมากอร่อยเหมือนเดิม ไก่ป๊อปจุ่มชีส
อร่อยทุกอย่างเลย
โอ้
อืม
นกบวกนกเป็น
อืม
นกบวกนกเป็น
มาไม่ทัน
เฮ้ย งั้นตลกว่ะ
ยังไม่ได้ลองเนี่ย
ขาหมูเยอรมัน
เออ
ต้องกินยังไงอ่ะ กินอู้โซกรอบ
ไปทอดที่เยอรมันมาไง
<laughs> ลุงน้อย
ทำไมเรียกขาหมูเยอรมัน มันลงจากเครื่องบินมาที่
ใช่เพิ่งลงจากเครื่องบินเมื่อกี้ อ๋อเราต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะไม่งั้นเลี่ยนจาก Sizzler นะคะส่งเข้าประกวดบอกเลยนะคะว่าไม่อร่อยบอกไม่อร่อยถ้าอร่อยบอกอร่อย
ขาหมูเยอรเผือก เดี๋ยวก็ได้กัน
ลุงน้อยกินยังไงให้เลอะไปหมดนะกางเกงเปิดหมดแล้ววันเนี้ยกินดีๆค่อยๆกิน
ไม่เคยเจออาหารอย่างเงี้ย
ปกติกินอะไร
ลาบ
ก้อย
ความนุ่มมันอยู่ข้างในอะเพื่อนๆเนี่ยขาหมูเยอรเผือก
เยอรมัน
ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มตอนโรงเรียนอยู่เยอรมันลุงกินประจำ
จริงเหรอไปเรียนที่โรงเรียนอะไร
จำชื่อไม่ได้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาคมเนี่ย
ไม่ลุงน้อยเดี๋ยวลุงน้อยเสร็จลุงน้อยเอากลับบ้านด้วยนะ
มีปัญหา
วันนี้เรากินกันทั้งวันนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจว่าทำไมเยอะขนาดนี้ไม่ใช่แค่เราด้วยเดี๋ยวมาม่ากินด้วย
ตื่นมาก็กินแล้วก็นอนแล้วก็กิน
This is life.
อืม
อร่อยมากเนาะกินไก่บอนชอนยัง
ไม่ได้ไม่ชอบ
ทำไม
ไม่ชอบเลย
จริงเหรอเอาเลย
อืม
เห็นปะบอกแล้วอร่อย
ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยเนาะ
ไม่ต้องจิ้ม
เพื่อนไก่บอกร
บอนชอน เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับนะทุกคนจากข้างบนลงมาข้างล่าง
กินผักเยอะๆ กรอบจริงๆผัก
พิซซ่าสลัดอร่อยมากทุกคนถ้าไปสั่งที่ร้านโคตรคุ้มเลยนะว่าจะบอกให้ขาหมูเยอรมันเนี่ยราคาโดนใจถูกใจไว้โจนะกินกันได้3คนเลยอ่ะดูดิเยอะใหญ่มาก
แต่เดินแต่เดินแต่เดินโอ้โหเพื่อนเอ้ยมาเฮ้ยเนี่ยมันนุ่มไปหมดว่ะ
อร่อยมาก
ภาคสอง
สวัสดีค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเรากลับมากันยกที่2นะคะเพราะว่าเมื่อกี้นะคะเราได้ทำการพูดคุยกันเล็กน้อยนะคะแล้วก็ให้น้องทีมงานของเราได้ทานอาหารร่วมกับเราด้วยนะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกินทุกอย่างให้หมดนะตอนนี้เลยนะคะไปจัดไป
ปลาหมึกไหม
หุยอยากกินของหวานมากเลยอะ
นี่ไง
เฮ้ยทุกคนผมไม่เคยกินชีสเค้กอันนี้เลยนะของ Red Talk อะน้อยนี่เราเปลี่ยนไปกินของหวานแล้วเหรอ <laughs> ของคาวเราอะ
เออว่ะ
ไม่มาม่าบอกว่าให้เอากลับไปฝากด้วยโอ้ย
ก็วันนี้ที่สั่ง
อ้าวใช่วันนี้ดิฉันสั่งให้ทุกคนในบ้านได้ทานกันนะคะแต่คนในบ้านไม่ได้มารวมกันที่คอนโดนะคะ
เหมือนเค้กกล้วยหอมอ่ะ
อันนี้คือครั้งแรกที่เคยกินเลยวะ อะไรวะ
กินข้าว
อร่อยมากเลยอะ นี่เคยเห็นมานานมากแต่ว่าไม่เคยกินตอนแรกนึกว่าจะเหมือนขนมอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรขนมฟูอะ
ปลาต้องโก
ไม่ฟู
ไม่ที่มันเป็นขนมแบบเอาไว้ไหว้เจ้าฟูๆอ่ะที่มันแบบเนื้อมันจะไม่ใช่อย่างเงี้ยนี่มันเป็นชีสแบบอร่อยมากเลยอ่ะ
สาบานแล้วไม่เชื่อว่าอร่อยตอนแรกแต่พอได้กินคืออร่อยมาก
อะไรก็สู้เค้กกล้วยหอมไม่ได้
พอก่อนเค้กกล้วยหอมเราอะเราพักไปแล้ว อร่อยมากเลยอะกูอยากกินของหวานแล้วลุงน้อยบอกกินของหวานได้ไหมลุงน้อยกินของคาวไป
ถ้วยนี้ให้หมดแล้วก็ เอาไปผัดกะเพราได้ป่ะ
กินอะไรกับโค้กก็อร่อยตอนนี้ขวัญใจโบคืนนี้ โหอร่อยมากเลยอะเขาทำยังไงวะ
ใช้แป้งอะไรทำ
ไม่รู้
แป้งตางูอ่ะ
ผมรู้คุณก็ใช้ เอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน station นี้เป็น station ของหวานเพราะว่าเราได้ทานของคาวไปเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บนะคะแล้วแยกย้ายเอาให้ลุงน้อยกลับบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวเราขอเปลี่ยน station ตรงนี้นะคะเป็นของหวานนะคะไปกันเลย นี่คือการเตรียมงานนะคะว่าใครจะเอากลับบ้านบ้างตอนนี้ลุงน้อยกำลังเล็งว่าเอาอะไรกลับบ้านบ้าง
ไม่เล็งแล้วถือกลับแล้ว
ใช่ลุงน้อยถือกลับแล้ว
กินเป็น
แล้วก็ในโซนนี้นะคะเราได้แยกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่ยามนะอันนี้เรายังไม่ได้ทานแล้วก็ยังไม่ได้จับต้องเลยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน
กินเป็นหรือเปล่าวะ จะมาลองอ่ะ
station ไปเป็นของหวานแล้วนะคะ
A few moments later.
รบกวนนะฮะรบกวน เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกระเถิบกล้องเข้ามาได้เลยค่ ถูกต้องเลย เฮ้ยแต่จะบอกเอาจริงนะ Swensen's อะท็อปปิ้งเยอะขนาดนี้ทุกคน แล้วก็ในราคาเท่านี้คือมันคุ้มมากๆ แล้วอันเนี้ย1แถม1เป็น XL oh my god เนี่ยทุกคนคือกิน
พริกไทยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่พริก
ฮะใช่ป่ะ
ลุงน้อยไม่ใช่ มันช็อกโกแลต อันนี้เป็น Blizzard Oreo นะทุกคน
ถ้ามีข้าวเหนียวเนาะ
นะข้าวเหนียวกินกับอะไร
ข้าวเหนียวทุเรียนน่ะ
เฮ้ย
เหมือนเราเอาแบรนด์ไอติมสองอันมาประชันกันนะ อร่อยคนละแบบนะอย่าไปตัดสินเขา
ไอติมข้าวเหนียว
Blizzard Oreo พอกินชาเขียวเราไม่เคยกินเลยปะ
อืม
คือถ้าสังเกตดีๆอะกางเกงลงมาตอนวันนี้คือมอมแมมไปหมดละทุกคนบอกเลยนะว่าไอติมเนี่ยเก็บไว้กินได้ยาวๆเลยนะสั่งมาทีเดียวอะ
เฮ้ยอร่อยทุกอย่างเลยว่ะเนาะ
แต่วันนี้คือประทับใจอะไรวะ BreadTalk ค่ะ ต้องบอกก่อนนะทุกคนอันนี้คือ
เรียกได้ว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่เหมือนกันอันนี้เป็นแอปใหม่ที่โบก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ คือสั่งมาเยอะมากแล้วก็มีโค้ดส่วนลด
เดี๋ยวจะขึ้นให้นะโค้ดลูกค้าใหม่ลด100บาทลูกค้าเก่าลดไปเลย80บาทนะทุกคนแล้วก็โค้ดส่วนลดนี้นะทุกคนมีจำนวนจำกัดนะรีบสั่งนะทุกคนก่อนที่โค้ดจะหมดสิทธิ์นะคะแล้วก็สามารถสั่งผ่านได้ทางเว็บแล้วก็สามารถสั่งผ่านได้แอปด้วยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ว่าแอปอะไรนะคะทุกคนและในวันนี้นะคะเราขออนุญาตจบการชิมเพียงเท่านี้และเราจะไปส่งทุกคนนะคะแล้วก็เอาขนมที่เราแยกไว้นะคะไปแจกจ่ายนะคะทุกคนไป เรียบร้อยค่ะทุกคนและวันนี้นะคะเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะไม่ใช่แค่เราที่อิ่มนะคะแต่ว่าเราต้องแบ่งให้คนอื่นอิ่มด้วยนะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย